แต่ก่อนปฏิวัติก็พยายามลอบฆ่าผมหลายครั้ง และไม่สำเร็จ ก็เลยจึงมีการปฏิวัติ หลังปฏิวัติ จึงตั้งคอตสซึ่งประกอบด้วยปฏิปักษ์ทางการเมืองผมทั้งนั้น และวันนี้ไม่รู้ได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเปล่า ถ้าได้เปอร์เซ็นต์ถือว่าร่วมกันปล้นทรัพย์ครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ การปฏิวัติครั้งนี้พี่น้องเห็นได้อย่างครับ ผมบอกได้เลยครับ ว่าสนธิบัง เป็นเพียงหุ่นเชิดครับ คนปักธงเนี่ยเป็นคนปฏิวัติ พี่น้องครับ ที่มันยืดเยื้อเพราะจัดการไม่จบสักทีเนี่ย ก็เพราะว่าพี่น้องประชาชนได้มีเมตตาเข้าใจเห็นอกเห็นใจและช่วยเหลือผม เริ่มต้นตั้งแต่ มีการ เลือกตั้งพรรคพลังประชาชนชนะ จึงต้องผิดหวัง อำมาตย์ผิดหวัง ที่ต้องตั้งรัฐบาลขึ้นมาผลสุดท้าย ก็ต้องจัดการผู้สมัคร จัดการพรรคพลังประชาชน แล้วก็ตั้งรัฐบาลตามที่เขาต้องการ พี่น้องครับ ผม พี่น้องเสื้อแดง วันนี้ผมต้องขอบคุณมาก ที่ท่านทั้งหลายไม่มาชุมนุม ถ้าไม่เช่นนั้นเนี่ยพี่น้องก็จะถูกกล่าวหาว่าทำทุกอย่างเพื่อผม ทั้งนั้นพี่น้องมุ่งในเรื่องของประชาธิปไตยและความยุติธรรม ผมถึงได้ขอร้องว่าอย่ามายุ่งในวันนี้ให้เป็นเรื่องของผมล้วนๆเถอะ และวันนี้มันก็เป็นเรื่องของผมล้วนๆจริงๆต้องขอขอบคุณ และวันนี้หลายคนอาจจะโกรธแทนผม พี่น้องครับโกรธได้แต่อย่าใช้ความรุนแรง พี่น้องต้องมีสติ อย่าให้เขารัฐบาลใช้เป็นเหตุในการปราบปรามเพราะรัฐบาลนี้ถนัดอยู่แล้ว พี่น้องต้อง ใช้ความอดทน ต่อสู้ด้วยสันติ ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยและความยุติธรรมครับ เพื่อลูกหลานของเราเพื่ออนาคตของประเทศไทย ถ้าไม่เช่นนั้นประเทศก็จะอยู่อย่างนี้ครับ อยู่ในมืออำมาตย์พอใจใคร ก็พอใจไม่พอใจก็คือไม่พอใจ แล้วบ้านเมืองมันจะอยู่ยังไง เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่ไม่สามารถทำนายอนาคตได้ พี่น้องครับ สู้ต่อไปนะครับอย่าท้อ ให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตย ถ้าไม่เช่นนั้นลูกหลานก็จะไม่มีอนาคต ความเชื่อมั่นของคนทั้งโลกก็จะไม่มีต่อประเทศไทย พี่น้องต้องสู้เพื่อประชาธิปไตยและความยุติธรรมของบ้านเมืองต่อไปแต่ขอให้สู้ด้วยสันติ อย่าให้มีเหตุให้รัฐบาลหาเรื่อง นะครับ นักธุรกิจครับ บทเรียนวันนี้ บอกได้เลยครับอย่าเข้าเล่นการเมืองเลย เพราะนักธุรกิจเนี่ย มักจะมีนิสัยทะลุทะลวงทำงานให้สำเร็จ ทำงานให้สำเร็จรวดเร็วทันใจ มันคนละวัฒนธรรมครับ แล้วก็ถ้าท่านมีอะไรเข้ามา ท่านอาจจะโดนยึดทรัพย์อย่างผม ถ้าท่านรักการเมืองจริงๆอยากทำให้บ้านเมืองจริงๆขายให้เกลี้ยงเถอะครับ อย่ามีอะไรเข้ามาเลย เดี๋ยวจะโดนอย่างผมครับ อำมาตย์เขาไม่รังเกียจหรอก เรื่องทุจริต แต่อย่า popular มาก พี่น้องรู้ไหมครับว่า ผมเป็นนายกคนเดียว คนแรก ที่ได้เลือกเลือกเลือกตั้งในสมัยที่สอง ปกติแล้วไม่มีครับ เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นรัฐบาล ที่ popular เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย ถ้าเป็นนักธุรกิจแล้วคิดให้ดีครับถ้าจะเข้าการเมือง พี่น้องชาวไทยทุกท่านครับ ผมขอกราบเรียนได้เลยครับว่า สิ่งที่เขาประณามผมวันนี้ ผมขอยืนยันว่าผมทำงานตามหน้าที่ทั้งระบบ ผมไม่เคยคิดโกง เพราะในชีวิตผมเนี่ยเป็นเด็กเป็นเล็กก็ไม่เคยลอกข้อสอบใคร ไม่เคยนิสัยโกงไม่เคยมีตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไม่มีความจำเป็นต้องโกงเพราะผมมีหลักทรัพย์มาตั้งแต่ก่อนเป็นนักการเมือง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ผมเคยประกาศ บัญชีทรัพย์สินผมว่ามี หกหมื่น กว่าล้าน เพราะฉะนั้น ผมไม่มีความจำเป็นไม่ต้องโลภมากอะไรเลยกินมื้อเท่าไหร่ครับ แล้ววันนี้เนี่ยนาฬิกาก็ใส่ ครั้งละเรือนครับใส่หลายเรือนก็ว่าบ้า กินอาหาร ผมชอบกินก๋วยเตี๋ยวครับ กินก๋วยเตี๋ยวทุกมื้อได้แต่กินหูฉลามทุกมื้อกินไม่ได้ครับ เพราะนั้นธรรมชาติมนุษย์จะโลภไปทำไมครับมีขนาดนี้แล้ว วันนี้ที่เขาว่าผมโกงการเมืองทั้งนั้นครับ ผมสาบานได้เลยครับว่าไม่เคยคิดแม้แต่น้อย คุณหญิงเขาสอนลูกดี ลูกไม่เคยฟุ่มเฟือยครับ ลูกเป็นลูกเศรษฐีแต่ใช้เงินธรรมดามาก ผมเชื่อว่าลูกข้าราชการบางคนยังใช้เงินมากกว่าลูกสาวผม ลูกชายผม เพราะฉะนั้นพวกเราไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปดิ้นรน คดโกงบ้านโกงเมือง เรานึกว่า เมื่อทำงานสำเร็จครอบครัวมีความสุขสบายแล้วก็ต้องเสียสละให้บ้านเมืองเพื่อช่วยเหลือเพื่อนร่วมชาติซึ่งลำบากและยากจนอีกมากจึงเป็นที่มา ของการที่ดิ้นรนเข้ามาทำงานการเมืองครับและใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเต็มที่ ผมเป็นคนแรกครับ ที่ถูกยึดทรัพย์ ส่วนตัวของครอบครัว เพื่อสังเวยการเมือง ก็มันเป็นประวัติศาสตร์ครับ แน่นอนครับ ผู้ชนะคือผู้เขียนประวัติศาสตร์ วันนี้ผมยังไม่ใช่ผู้ชนะ แต่ผมจะบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ครับ พี่น้องครับ ถ้าผมโกงจริง อย่างที่เขาว่า ขอให้ผมมีอันเป็นไปภายในเจ็ดวันสิบวันนี้ครับ แต่ถ้าผมไม่โกงจริงครับ ขอฝากโคลงสีปาดครับ ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็ศิษย์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้างดาบนั้นคืนสนองครับ ผมเคยกราบเรียนไว้ว่า จะแสวงหาความ ยุติธรรมให้เจอ ไม่ว่าความยุติธรรมนั้นจะอยู่ในนรก หรือสวรรค์ ในประเทศไทยหรือนอกประเทศ ผมถือว่าวันนี้ ผมไม่ได้รับความยุติธรรมอย่างเต็มๆผมจะแสวงหาความยุติธรรมต่อไปครับ ก็ขอให้พี่น้องคนไทยทุกท่าน ได้ใช้วิจารณญาณครับ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ขออย่าดูหนังม้วนเดียว ขอให้ดูย้อนไปครับ ว่าตั้งแต่ผมทำงานมาเป็นอย่างไร แล้วปลายทางปลายปลายก่อนที่จะถูกปฏิวัติมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วมีการใช้ สถาบันต่างๆจัดการการเมืองอย่างเป็นระบบอย่างไร ดูให้ดีศึกษาให้ดีครับแล้วท่านจะรู้ครับ ว่าวันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นบ้านเราไม่ปกติครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยและความยุติธรรม ต่อสู้ต่อไปด้วยความสันติ ประชาธิปไตยจะต้อง เฟื่องฟูในประเทศไทย อนาคตลูกหลานจะต้อง เติบโตมา ในสังคมประชาธิปไตยและมีความยุติธรรมมีความเสมอภาคครับ วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมขอให้เป็นบทเรียนที่ดี กับการเมืองไทยที่จะพัฒนาต่อไป ผมเจ็บคนเดียวไม่เป็นไรครับ ก็ยินดีครับแต่ขอให้ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมวันนี้ เป็นนำไปสู่การพัฒนาประชาธิปไตยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เป็นห่วงแล้วก็อวยพร ส่ง เอส เอ็ม เอส ส่งอะไรมาเยอะแยะไปหมดผมตอบทุกคนไม่ไหวแต่วันนี้ขอตอบทีเดียวครับว่าขอขอบคุณครับน้ำใจของท่านยิ่งใหญ่มากและผมจะไม่ลืมครับ ขอโทษอีกครั้งครับลูกๆขอโทษอีกครั้งลูกๆและคุณหญิงนะครับที่ผมดันทุลังเข้าการเมือง ก็เสียใจครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ